Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้งานปุ่มต่างๆของเจ้าตัว Inrico T700 นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม PTT นะครับ ใช้เวลาเราจะพูดนะครับ กดค้างไว้แล้วก็พูดนะครับผม ส่วนปุ่มเล็ก 2 ปุ่มนี้ ปุ่มด้านบนตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดเสียงนะครับ ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่มลดเสียงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ด้านบนก็จะเป็นช่องใส่ไมค์หูฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม Type C นะครับผม มาดูที่หน้าเครื่องนะครับผม ตัวนี้โชว์สัญญาณของซิมนะครับผมที่เราใส่ไปนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเวลานะครับผม แล้วก็โชว์แบตเตอรี่นะครับผม ชื่อนะครับ ชื่อด้านบนก็จะเป็นชื่อกลุ่มที่เราตั้งไว้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นชื่อตัวเครื่องนะครับผม เรามาดูกดโอเคเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ เดี๋ยวเอาเรื่องมันแรกจะเป็นกลุ่มนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปกลุ่มที่เราเซตค่าต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะครับผม ลงล่างมาด้านล่างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรายชื่อเครื่องที่อยู่ในกลุ่มของเรานะครับผม กดออกอีกครั้งหนึ่งลงมาด้านล่างตัวนี้ setting นะครับ ตั้งค่าล็อกหน้าจออะไรต่างๆนะครับ ตั้งค่าไฟให้โชว์กี่วินาทีนะครับผมด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลเครื่องนะครับ เป็น ID เครื่องนะครับผมเรามาดูนะครับวิธีใช้งานนะครับ เป็น private นะครับ เป็น private ถ้าเราจะส่งเป็น private เฉพาะเครื่องนะครับ กดดอกศรลงมาด้านล่างหนึ่งครั้งนะครับชื่อเครื่องก็จะมีอยู่นะครับ ในกลุ่มของเราของผมตอนนี้มีอยู่ 3 เครื่อง เดี๋ยวผมจะคุยเฉพาะที่เป็น Mobile Life นะครับ เราก็กดดอกศรขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ไปที่ Mobile Life แล้วก็กด PTT หนึ่งครั้งนะครับแล้วปล่อยนะครับผมแล้วก็กดค้างเลยเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็น private test 1 2 3
Test 1 2 3
เห็นไหมครับ ตอนนี้ได้ยินอยู่เครื่องเดียวนะครับ อีกเครื่องหนึ่งจะไม่ได้ยินนะครับผม อันนี้เรียกเป็น private นะครับเวลาตอบกลับนะครับ เราก็กดตอบกลับได้เลย โดยที่ยังเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ เครื่องอื่นยังไม่ได้ยินนะครับ test 1 2 3 4
Test 1 2 3 4
เราก็สามารถตอบกลับไปมาไปมาแบบนี้เป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับถ้าเราไม่อยากคุยเป็นส่วนตัวแล้ว เราก็กดออกเลยนะครับผมให้หน้าจอหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดส่งก็จะได้ยินทั้งหมดนะครับ test 1 2 3 4อันนี้ส่งเป็นกลุ่มนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Test 1 2 3 4